เติมน้ำ
เติมน้ำบัดนี้พี่น้อง
เอาปกไว้มันสุกหน่อยให้เติมน้ำนี่เด้
เติมน้ำ
นะแกงมันต้องมีน้ำจักหน่อยแกง
แกงบ่แม่นขั่ว บ่แม่นหมก
น้ำสดไปแล้วเนาะแกงเขาจะเตือนว่าแกง
เติมเล็กน้อยก็น่าขึ้นหน่อยแถมมันสิบ่ได้สดนะ
มันโบกได้
มันแม่นอยู่
น้ำใหม่มันโดดอีก
นะเติมพอดี ถ่วมๆจักหน่อยละบัดนี้รอสักครู่บัดนี้รอสุก
รอสุก
รอสุก
ผักกระใส่ตอนสุกมั้
ผักกระใส่ตอนสุก
โอเค
สวัสดีค่ะยายรวยพ่อจวดช่อง Music Channel มื้อนี้สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแกง ไก่บ้านหน่อไม้ส้มกับบ้านเขาว่าเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปมาเบิ่งขั้นตอนแรก
นะครับไก่บ้านแท้ได้ครับเด้อ เอามาจากศรีสะเกษครับ
ไก่บ้าน
ซื้อมาครับซื้อมาครับ
ซื้อมา
มันมีขายครับอยู่แถว
ว่ามัน ของกรุงเทพเด้นี่ของบ้านๆเด้นี่
ไก่บ้านบ่เนี่ยมันสับง่ายๆเห็นบ่ แกงหม้อหน่อยนึงเฮา
คนกินมันบ่หลาย
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มด้วยครับเด้อ
เอ้ย แม่นอีหลี ตำเครื่องซะก่อนบัดนี้ จังสิไปคั่วพร้อมกัน ตำเครื่องก็มีตะไคร้บ่มีละมั้งก็สิได้ไปปาดเอาอยู่ก่อแล้ววะ
นี่ตัวบ่ได้ท่านได้ไปตลาดอยู่
มื้อนี้ แต่ผัดมาแต่บ้านท่านได้ไปตลาดอยู่เนาะท่านได้มีหยังเนาะ ดีแต่ปลูกผักอีตูไว้นะผักอีตูใส่แกงหน่อไม้ ปลูกกันจังซี่ละกันฉุกเฉินจังซี่ละ
กันลืมกันฟองเบิด
กันลืมกันอีหยังอะมันบ่หลายดอกมันปลูกใส่กระถางบ่คือปลูกใส่ดิน มีหอมแดงก็มีตะไคร้ก็มีพริกซ้ำนี่ล่ะพริกก็บ่ใส่หลายดอก อันเฮาก็สิเอาหอมแดงไปล้างซะก่อน ปาดตะไคร้กันเด้อจักหัวกันเด้อย่างก็ระวังเพราะว่ามันจะหมื่นฝนตก ฝนตกทุกวัน ตื่นอันนี้ว่ามันงูเนาะ เอียดเลียดอยู่
เข้าสวนไปปาดตะไคร้ครับสวน เล็กๆ
สวนหย่อม เพิ่นเอาพริกกำลังสิเป็นหน่วยมันล่มแม่บ่อยู่มันล่มแม่เลยเนึ่งขึ้น
เละเป็นหน่วยแล้วโอ้กินกับแหนมได้แล้วตอน
หน่วยอักลากอยู่
โหมกึบได้แล้วนั่น
กินกับส้มปลาเนาะ
บอกพริกกำลังเป็นหน่วย
<coughs> ปาดใบมันทิ่ม แล้วก็ไปล้างจักหน่อย บัดนี้เราก็สิไปซอยซอยซอยตำ
หั่นให้มันตำง่ายครับ
ตำตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เฮาก็เอาพริกใส่จัก ประมาณบ่ใส่หลายดอก2หน่วยมั้ง มันเป็นหน่อไม้มันสิเผ็ด หน่วยน้อยๆจักหน่อยก่อน หน่วยน้อยเติมอีกบางอันมันสะ2หน่วยเด้ มันหน่อยแห้งเนาะ มันผสมดุลกับแกง ให้มันสมดุลกัน balance กันว่าซา ถ้าขตำพอบุบๆนี่แหละบ่ตำแหลกปานใดดอก
สามอย่างเท่านั้นบ่น่าต้อง
กระเทียมบ่ใส่มันบ่ถือกันกับหน่อไม้ส้ม
หอม กระเทียมมาใส่นะครับ
มันบ่แม่นผัด
ใส่หอมแดงตะไคร้บักพริก สามอย่าง
ตำบ่แหลกปานใดดอก นั่น เฮาก็ไปเอาน้ำมาล้างครก เฮาก็ล้างครกใส่น้ำล้างครก ก็ล้างสากใส่น้ำโคเล่โคเล่โคเล่
เขาเรียกเทจวก
จบ บัดนี้เฮาก็ ปาดหน่อไม้ส้มไปล้างซะก่อนบัดนี้ เฮาก็ปาดกวดเลย เพราะว่ามันเก็บไว้อีกบ่ได้คันหน่อไม้คันเปิดแล้ว คือต้องทิ่ม ซิมมันก่อนนะมันเปรี้ยวขนาดไหน ว่าจี๊ดเลยวะ ล้างได้มันเปรี้ยวจี๊ด วันนี้ฮะค่ะไปปั่นใส่หม้อบัดนี้พี่น้อง โอ้มันเฮ็ดเอาจะบอกอ่อนๆอีหลีตัวนี้
เอาให้กินเองเนาะ
คัน คันเฮาซื้อนี่มันสิแข็งพี่น้องมันกินบ่ได้
นำมาส่งของฝากด้วยครับเด้อขอบคุณผู้สนับสนุน
ขอบคุณบัดนี้เฮาก็ไปข้างหม้อครัวใส่กันเลย
ของฝากจากศรีสะเกษ ส่วนไก่เนี่ยซื้อมาจากตลาดศรีสะเกษ
เอาไฟมันเบิดแล้วบ่ โอ้คนบ่มีไฟเนาะ ติดได้คนหมดไฟ ไม่แย่รวยไฟเบิดแล้ว เพราะว่าเฒ่า <laughs> แก่ซะแล้ว นี่ เฮาก็ไปหาฝามาปิดซะก่อนให้มันร้อนซะก่อนจังค่อยคั่ว
ให้มันสุก
บัดนี้เฮาก็รอเบิ่งจักหน่อยบัดนี้เฮาก็ไปเด็ดผักอีตูมาล้างไว้
ไว้ตัวปลูกเองครับ
อีตูปลูกเอง เฮาก็เอางาน้อยๆมันซะก่อน
เล็มเอาครับ
เฮาประหยัด เอางาน้อยๆมันซะก่อน
เล็มเอาพอได้ใส่
แม่น เฮาตัดเอาพี่น้อง มีต้นเดียวละซุมพุ่นก็มีอยู่เฮาก็ปลูกใหม่
เนี่ยมันปลูกใหม่
ต้นนี้มันปลูกเก่าแล้ว
ตอนนี้มันพร้อมกินแล้ว
อึบ โอ้ งามแต่ว่าต้นเดียวนี่ไหม แตกกอแตกนอ เตรียมผักไว้ใส่ เด็ดเด็ดซะก่อน สิเอาใบบักโหดไปใส่ซะก่อน ใส่พร้อมใบบักโหดอ่ะ
โหดมันบ่เปื่อยง่าย
ผัก มันบ่มันอันนี้มันบ่เปื่อย
มันเปื่อยบ่เป็น
เปื่อยบ่เปลี่ยนต้มโดนบ่ได้ก็ซ้ำเก่า แต่ว่าความหอมมันออก
ใส่ก่อนได้เลยครับ
ซุมนี้ใส่บัดสิปรุงดอกซุมเนี่ยผักอีตูเนี่ย
มันอ่อนมันเปื่อยใช่ไหม
มันเปื่อย บัดเฮาสิกินพุ่นนะเฮาจังค่อยใส่ถิ่มปุ๊กลงแล้วก็ปรุงเลย บัดนี้เฮาก็ถิ่มลงเลยบัดนี้นะพี่น้อง ถิ่มใบบักโหดลงเลย ถิ่มใส่หม้อนี่ละว่ามันถิ่มเลยดอก
เอาหอมแล้วเว้ยบัด
เอ้ย เฮาก็คั่วจักหน่อยเนาะให้มันอันนี้จักหน่อยเฮาก็จังค่อยเติมน้ำบัดนี้
หอมกินหน่อไม้ส้มแล้วหน่อไม้ส้มอ่อนๆแซ่บแท้
หน่อไม้อ่อนน่ะเว้ยแซ่บ ไปหาน้ำมาเตรียมก่อนเด้อพี่น้อง หาต้นหอมพร้อมมีบ่บุ นี่น้ำเตรียมว่าจะใส่
เล่มเอาครับผัก
เล่มเอา มันโดนหลายมื้อเด้ เล่มพอได้เป็นหอมเอาเนาะ
เมื่อบ้านโดนไปอาทิตย์แล้ว
เมื่อเป็นโดน ลูกหลานบ่สำบาย
เตรียมผักไว้ใส่
เขาก็เด็ดเด็ด
เด็ดก่อนเพื่อจะไปล้าง
เพื่อจะไปล้าง
เติมน้ำ
เติมน้ำบัดนี้พี่น้อง
เอาปลูกไว้มันสุกหน่อยให้เติมน้ำนี่เด้
เติมน้ำ
นะแกงมันต้องมีน้ำจักหน่อยแกง
แกงบ่แม่นขั่ว บ่แม่นหมก
น้ำสดไปแล้วเนาะแกง เขาจังเตือนว่าแกง
เติมจักหน่อยก็น่าขึ้นหน่อยแถมมันสิบ่ได้สดนะ
มันโบกเด้
มันแม่นอยู่
น้ำใหม่มันโดดอีก
นะเติมพอดี ถ่วมๆจักหน่อยละบัดนี้รอสักครู่บัดนี้รอสุก
รอสุก
รอสุก
ผักก็ใส่ตอนสุกบ่
ผักก็ใส่ตอนสุก
โอเค
ซิมมันก่อน ซิมมันนัวจังค่อยใส่ผัก
แม่นอยู่
หันมันนัวจะได้เติม
ปรุงให้มันนัวแล้วจังใส่ผัก พอใส่แล้วมันจะได้ปรุงเลย เป็นได
แล้วก็ใส่ลงไป
เอาแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายเด้อใส่ผัก
ใส่ต้นหอมผักอีตูขั้นตอนสุดท้ายบัดสิปรุงซิมใหม่กันเด้อใส่ผักแล้ว
ก่อนปรุงไป
ก่อนปรุง
เป็นได
ขนาดเป่าอยู่ยังฮ้อนลวกลิ้นเนาะ
ว้าย นัวแล้ว
ฮะ ปิดไฟเลยบัดนี้
แสดงว่านัวแล้วคันแบบ
นั่นพร้อมสิกินบัดนี้พี่น้อง
เปิด ซูมใกล้ๆ
ซูมใกล้ๆเอาอันทัพพีมาก่อน
ดูตอนเยอะไหมตอนน่ะ เพราะว่าจะกินตอน โอ้
น่ากินบ่บัดนี้พี่น้อง
น้ำมันส้มกระอ่อนครับ
ตอนไก่ ไม่สมก็อ่อนพุ่นน่ะ
ปิดมาเลย
ลาท่านผู้ชมกันบัดนี้นะ สวัสดีค่ะแล้วไก่บ้านแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อกดมากระดิ่งนำแน่พี่น้องเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไป ให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ จากยายรวยพาจวดช่อง Music Channel สาธุบ๊ายบาย